เขาดี
มันเอ่อตอนนี้เขาก็มีนั่นแล้วไงมีเอ่อ มีเอ่อมีไตใหม่แล้ว
ได้ไตใหม่
แต่ทีนี้เอ่อมันต้องพักฟื้น
ครับ
เพราะตอนเพราะตอนนี้เอ่อ เขาบอกว่ามีเอ่อมีเลือดออก ข้างใน
อ๋อ
ผ่าตัดสองสามครั้งแล้ว เพื่อหยุดเลือดยังหยุดไม่ได้
อ๋อสงสารเนาะ
เขาก็ นั่น เพราะทุกครั้งเอ่อรออาทิตย์หนึ่งให้แผลหาย แล้วก็สแกนดูเขาเห็นเลือดเขาก็
ใช่ แล้ว ระยะเวลาเท่าไหร่เขาจะหาย ไม่รู้เนาะ
ความจริงมันต้องหายตั้งนานแล้วแต่ทีนี้เอ่อเขามาไปสแกนดูว่ามันมีเลือดออกเขาเลยต้องผ่าไปดูว่า
แต่ยังมีเลือดออก
ทำไมมันถึงเลือดออก
จุดไหนอะเนาะ
อืม
โอ้มันไม่ใช่ของง่ายๆนะ
นั่นแหละแล้วก็ อืมมัน
อะไรนะตับ
ไต
ไตอ๋อ
มันไม่ใช่ของเขาด้วยแหละ
ใช่แล้วฮะ
มันมันก็ต้องยากที่จะแบบว่าเอ่อ เพื่อไม่ให้
ประสานให้ติด
ไม่ใช่อวัยวะของตัวเองมันก็ต้องธรรมดา
ให้ต่อกันนะ แล้วก็อายุมากแล้วด้วยเนาะ
ความจริงไม่ไม่คิดเลยว่าจะได้ได้ได้อืม
จะได้
แต่ก็ได้ แต่ก็โอเคแต่ทีนี้เขาก็ เอ่อเข้าเข้าออก ก็ยัง อยู่อยู่ พยาบาลประมาณ เดือนกว่าๆแล้ว เดือนเดือนเดือน ห้าอาทิตย์แล้วล่ะ อยู่อยู่ก็
อืม
ไม่
แล้ววันนี้น้องตาอยู่ไหน น้องตาอยู่ไหน
น้องต้า ต้า ต้าก็อยู่ข้างนอก
อ๋ออยู่
เขาก็
ไปด้วยกันนะ
เออไปด้วยกัน
ไป
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า <laughs>
นานเลยไม่เห็นแม่ไม่ได้ไปเที่ยวหาเลย
แต่ละคนโตขึ้น
<laughs> แก่ลงใช่ไหมแม่
โอเค
<laughs> เออไม่
ไม่กลม
อ่ะกลม
กลม
กลม
จริงแม่มาห้าวันน้ำหนักขึ้นห้ากิโลแล้ว
<laughs>
ห้าหกโลแล้วตอนเนี้ย
แต่มีน้ำหนักที่นี่อ่ะมันมันโกง
เดิน
เออมันโกง
นี่เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
เราเก้าเก้าสิบเจ็ด
รอยังไม่ถึงร้อย
<laughs> มันโกง
โอ้ยดีใจอ่ะ ตรงป่ะแม่
ความจริง ไม่ต้อง
ไม่ตรงหรอ
<laughs> แล้ว
ที่ชั่งน้ำหนัก
ไม่รู้แม่ไม่เคยชั่งเลย
อ่า
แม่เดินไม่ได้นะ
อืม
แม่เดินไม่ได้นานหรือยัง
ฮะ เออ ปีกว่า
แล้วบำบัดได้ปะกายภาพบำบัดอะไรพวกนี้
มันเป็น
ยังไม่ได้ทำเลยรอออดอ่ะ
รอ
เคยไปได้ครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วก็
แล้วเราฝึกเอาที่บ้านไม่ได้เหรอแม่ค่อยๆเดินค่อยๆพยุงตัว
ไม่มีใครดูส่วนมากก็อยู่คนเดียวอะ
อ๋อต้องมีคนช่วยจับช่วยอะไรนะ
อืม
เมื่อก่อนออน้องพลเขาก็ทำกลางคืนไงนี่เขาเพิ่งหยุดงาน แต่น้องพลก็ไม่เป็น
อืม
แต่ออดกับแขกเขาอบรมมาใช่ไหม
อืม
อืม
รอออด
ขอตังค์นิดนึง
เดี๋ยวจะ
อืม
เปิดนิดนึง
ทำ ทำราวทำมาทำพื้นให้เรียบแล้วซื้อหญ้ามาปู
อ๋อ
เขาให้เดินบนหญ้าไงเดินบน
อ่า
เออ
ดิน
แล้วแล้วทำไมถึงขาถึงเดินไม่ได้
อ่า มันเริ่มมาตั้งแต่เบลเยียมละ
อ่า
อ่า
ตอนทำอาหารอะ
ขาไม่ดีไง
ยืนทำแล้วก็เคยไปหาหมอ
หัวเข่าป่ะแม่เป็นที่หัวเข่า
ไม่ไม่หมอเขาก็บอกว่าเรา เรายืนไม่ไม่ balance เอ่อให้เรายืนไข้ใช่เวลาทำกับข้าวอ่ะ
ขาไม่เท่ากัน อืม อืมแล้วปวดหลังปวดหลังเพราะว่ามันต้มต้ม
แล้วก็ กระดูกกระดูกสามข้อสุดท้ายเนี่ยมันเบี้ยว
แม่ แม่ลงคีโมด้วย
อืม
เป็นมะเร็งมาเมื่อก่อนก็ลงคีโมแล้วก็ทุกอย่างมัน
อ่ะ ไม่ใช่คีโม
เหรอ
ฉายแสง
เออใช่ใส่คีโมก็เลย
อืมเลเซอร์
เลยใส่
อืม
อืม
ชนะนะแต่
อืม
สามสิบสองครั้งอะ
อืม
โอ้
ที่จริงยี่สิบแปดครั้งแต่แม่ไม่ไหวไง
อืม
หมอก็เลยลดแสงลงให้แคบแล้วก็ขยายเวลาไปเป็นสามสิบสองครั้ง
อืม แต่หาย หายจากมะเร็ง
ก็ตั้งแต่นั้นมาหมอก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาแต่หมอเขาก็ว่านะคนคนป่วยเนี่ย
อืม
จะไปรักษาหมอยาหมอยาส้มยาอะไรก็ได้แต่ขอให้รักษาให้จบคอร์ส
อืม อืม
แต่บางคนจะแพ้อะไม่ยอม
อืมมันเจ็บด้วยแหละ
แพ้แสงด้วยมันเจ็บ
มันเจ็บ
แล้วแม่จบไหม
มันเจ็บมันไหม้คะ
จบคอร์สหรือยังยังไม่จบใช่ไหม
คะ
จบคอร์สหรือยังของแม่
แม่จบเลย
จบแล้ว
อ่ะ
จบแล้วก็พักฟื้น
แต่เอาจริงๆนะแต่ว่าแม่ก็แข็งแรงนะเพราะอะไรรู้ป่ะคนที่ว่าเป็นมะเร็งอ่ะคนเป็นมะเร็งส่วนมากก็จะแบบร่างกายอ่อนแอนะอ่อนเพลีย
อืม
อืม
แต่แม่ก็เป็นมานานแล้วแม่ก็ยังแบบแข็งแรง
พักฟื้นยาก
อืม
ไม่ว่าการพูดการจาแบบหรือว่าร่างกายหน้าตาทุกอย่าง
พักฟื้นยาก ยังมีสติ
ใคร
แข็งแรงแม่
แม่เนี่ยอ๋อเออ
อ๋อแม่แข็งแรง
ก็แม่รักษาตัวตลอดมาคือว่า ก่อนเป็นมะเร็งแม่ก็จะกินยาพวกสมุนไพร
อืม
เคยมีที่เบลเยียมอ่ะ พี่อมพรอ่ะ เขาเป็นคนที่ไหนไม่รู้แล้วเขากลับมาไทยแล้วเขาเอาไอ้เหงือกปลาหมอไปให้แม่กิโลนึง
อืม
แล้วแม่ก็เอาผสมน้ำอุ่นกินอ่ะ
อืม
ไม่แก้เลยแก้
เมื่อก่อนแม่เป็นหอบหืด
อืม
หอบหืดนี่มันก็ สมมากบุหรี่เยอะนะคนบุหรี่
เออพี่ออสมันมีร้านขายยาสมุนไพรใช่ไหมที่นี่
มี
แถวไหนอะอยู่ไม่ไกลเลยจากที่นี่
อืม ยาสมุนไพรกลับมาใหม่แล้วไหมครับ
อะอย่าง แม่ทำเอง
ไม่ใช่จะคุณจะไปซื้อ
ถ้าเราซื้อ
ซื้อวัตถุดิบอะ
อ๋อหนูจะซื้อยาอะไร
สมุนไพร
หนูก็ไปดูเฉยๆได้แหละหนูอยากได้พวกว่านรางจืดพวกเอ่อ
อ๋อเดี๋ยวก่อนลูก อ่ามันจะมีร้านจิบอันตึง มันจะมีร้านสองร้านร้านใหญ่กับร้านเล็กส่วนมากแม่จะไปร้านเล็ก เขาจะมีเอ่อ สมุนไพรทุกอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
กาดหลวงเหรอแม่
อ่า กาดหลวงน่ะแต่ฝั่งอีกฝั่งถนน
กาดหลวงกับอีกฝั่งถนน
ช้างม้อยน่ะแต่อีกฝั่งนึง
ใช่ไหม อ๋ออ๋อหนูนึกออกละ หนูนึกออกละ
<laughs>
เมื่อวานหนูก็เข้าไปกันเมื่อวานหนูไปส่งพี่ชายพี่หน่อยเขา
อ๋อ
อืม
ซื้อของ
อืม
แต่ว่าหนูเข้าไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่ารถมันติด
นะรถมัน
โอ้รถติดเขาทำความสะอาดเอาวันนี้ก็มหิดลปิด
ทำความสะอาด อืม
แยกกองทรายนี่ก็ ไฟจราจรดับนะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรเพราะหนูยังมีเวลาอยู่หนูยังอยู่นี่
อืม ก็รู้อีก
ฮะ
รู้อีก
หนู
เดี๋ยวเขามาแล้วเขาไปดู
เลย
ค่อยแบบ
ก็มันโดนน้ำอ่ะ
ว่าไง เขาตอนนี้กำลังทำอยู่
ค่ะ
กำลังทำอยู่เห็นเห็น
ใช่
ลงอยู่ปิดถนนให้เบี่ยงเบี่ยงซ้ายได้
ก็วุ่นวะวุ่นวาย
หนูหนูชอบหนูอยากไปซื้อแบบว่าไอ้ที่มันเป็นแบบว่าเป็นรากไม้อะมันเป็นรากไม้สมุน
รากไม้
นั่นน่ะมีหมดอ่ะ
สมุนไพรรากไม้นะแม่แล้วก็เอาไปต้มแค่แง่งสองแง่งพอเงี้ยน้ำร้อนนะมันจะได้อยู่ได้นานๆไง
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูที่เอ่อเดี๋ยวแม่กำปองอาจจะมีมันเป็นหมู่บ้าน
บะอันนะอันนี้เป็นสมุนไพรโดยตรงเลย
เจ้า
ก็
ดั้งเดิม
เจ้า
ก็ตรงนั้นมีนะเอาไปเอาเอาไปที่เอ่อ แม่กำปองก็มีนะมันเป็นหมู่บ้านแล้วเขาจะทำ หรือว่า ปลายก็เคยมี
มันดีอย่างหนึ่งนะแม่ว่าพูดถึงว่าถ้าไปร้านสมุนไพรแท้ๆเลยน่ะมันจะบอกสรรพคุณหมดเลยลดเลือดคอเลสเตอรอลหรืออะไรพวก
ใช่ ใช่
อืม
อืมอืม
เนี้ยและยามันไม่อันตรายด้วย
เออใช่
อืม
เดี๋ยวหนูซื้อไปต้มให้แฟนหนูกิน
เนี่ยไปเนี่ย แม่ไปเนี่ยตั้ง
อ๋อ ไปแม่ฮ่องสอนตรงนั้นไปแข่งบอล
อ่า
แล้วก็แขกไปซื้อเหมือนกัน
อืม
อยู่บนแม่ฮ่องสอนบนบนใช่ใช่ใช่
เออเออแม่เคย แกะซื้อมาเฮือ
หมู่บ้านหมู่หมู่บ้านจีนเนาะ
ซื้อชาให้ตากิน
เห็ดหลินจืออย่าง
ชาลด
เออ
พวกนั้น
คอเลสเตอรอลลดไขมัน
หมู่บ้านจีน
เอาพูดถึงอ่ะ
ก็ซื้อมาได้ชา
อ๋อมันมีสมุนไพรแล้วก็จะมีขับสารพิษในร่างกายโดยกินยาเยอะใช่ไหมโดยกินยาเยอะดาวก็จะซื้อแบบว่าพวกว่านรางจืดเนี่ยแต่ว่าไม่เอาเป็นแคปซูลจะเอาเป็นอ่าเป็นว่านเอา
แล้ว เป็นชา
เพราะว่าถุงนึงอ่ะถุงนึงมันเป็นรากไม้
อืม
แล้วรากไม้อะมันต้มได้สองครั้งสามครั้งมันไม่เปลือง
อืม
แล้วของ
ถ้าเรากินยาเอ่อสมุนไพรเนี่ยเวลาหายแล้วเขาหายขาด
อืม
อ่า
เอาที่แม่กินอ่ะ อะไรนะ เหงือกปลาหมอที่ป้าพรเอาไปให้แม่
อืมอืม
แม่ก็ชงกินตลอด
สรรพคุณช่วยอะไรบ้างหมอฟัง
เออเนี่ยพวกที่เป็นขับประจำเดือน
อืม
หนูต้องกินก่อนประมาณสองอาทิตย์นะก่อนประจำเดือนจะมามันจะขับเลือดแล้วมันเราจะไม่มีสิวมีฝ้า
อ๋อ อ๋อหน้าตามันจะผ่อง
ผิวพรรณจะดีแล้ว
อืม
อ่า
ก็
เหนียวปลาหมอใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็เอ่อ ขับเอ่อถ่ายน้ำเหลืองด้วย
อ๋อใช่หนูเป็นน้ำเหลืองเสียนี่หนูจะเป็นตุ่มอย่างเงี้ย
โอ้เนี่ย
เป็นน้ำเหลืองเสีย
หนูต้องกินเนี่ยเหงือกปลาหมอเนี่ย
นั่นแหละหนูถึงมาหายาสมุนไพรไงแม่
อะไรก็คันนะเนี่ยแพ้อะ
คันหนูโดนอะไรหน่อยไม่ได้หนูก็เป็นตุ่ม
ที่นู่นเขารักษาไม่ได้
เนี่ย อ่าที่แม่ไปรักษามะเร็งเนี่ยนะหมอเขาจะตรวจร่างกายก่อนใช่ไหมเขาจับปุ่มแม่น่ะน้ำเหลืองอ่ะปุ่มแม่เป็นอยู่อ่ะแต่ปุ่มน้ำเหลืองแม่ไม่พองเลย
อืม
อืม
ถ้าคนปุ่มน้ำเหลืองพองน่ะ เชื้อมะเร็งนี่จะขยายไว
เร็วกว่า
อ๋อ แข็งแรงนะแม่ ดูดิค่ะ
เอ่อเขาจะมีผสมนะหนูเอาผสมพริกไทยดำนะ
อ่าพริกไทยดำ
ค่ะ เหงือกเหงือกปลาหมอผสมพริกไทยดำน่ะร้านน่ะมี
เขา อ๋อเขามีใช่ไหมคะมีผสมอยู่แล้ว
มีแบบผสมแล้วก็ไม่ผสม
อ๋อ
อืม
ผสมมันจะร้อนแรงดีกว่า
โอ้โหแม่หนูอยากได้ตั้งนานแล้วหนูจะได้ขับน้ำเหลืองเนี่ยมันโดนอะไรหน่อยมันก็จะเป็นแผลแล้วมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วแผลดำนี่เป็นระวังเป็นเบาหวานนะ
ขึ้นเนี่ยตามแขนเนี่ย หนูเกาหนูแกะหนูแกะหนูเกาหนูแบบว่าพอตุ่มอะไรขึ้นหน่อยหนูก็เกาแล้วแกะ
มันก็มันคันอ่ะยิ่งเกายิ่งเลอะ
อ่า
อืม
พอหนูเกาตรงนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็ไปเกาที่อื่นแล้วมันก็ไปติดที่อื่นที่อื่นมันก็คันเข้าไปอีกอะไรเงี้ยมันก็ขึ้น
มันขึ้นไปเรื่อย
คนในหมู่บ้านเนี่ยนะ
ไปเรื่อย
เขาเป็น ส่วนมากคนในหมู่บ้านเขาก็จะไม่ค่อยชอบแม่เท่าไหร่เพราะว่าแม่ แม่มาจากหมู่บ้านอื่นแล้วก็เราเป็นห้าวๆเนาะ
ๆนะ อ่า
พูดอะไรก็ตรงๆนะ
อ่า มีคนอยู่บ้านนอก
แม่เห็นเขาหน้าเขาเนี่ย เป็นปีๆอ่ะเป็นอย่างนั้น สิวอ่ะ
แล้ว อ่า
แม่กั้นใจบอกเขา
ว่า
ให้ไปซื้อยาเนี่ยมากิน
อืมแต่เขาไม่เชื่อ
กินหาย
อ่า
เออ
บางทีนะแม่จริงๆพูดถึงนะคนที่จะรู้สมุนไพรอะน้อยนะ
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ที่จะรู้สมุนไพรแล้วคนที่เขาจะช่วยเราเขาจะบอกเราในสิ่งที่เราไม่รู้นะก็น้อยอีกเหมือนกัน
อืม
พอส่วนมากเขาจะ
อ๋อ
บูชา
คิดว่าไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ธุระอะไรของ
อืม
อ๋อเราต้อง
เขาเขาก็จะไม่บอก
ถ้าเราต้องต้อง มาคนไทยเราก็ถือเรื่องบุญเนาะถ้าเราอยากได้บุญเราอยากช่วยคน
ก็บอกเป็นบุญเออ
เราก็ กั้นใจบอกเขา
อืม
ที่ธนาคารแม่ก็เคยบอก
เออ
อืม
เห็นเขาแม่บอก หนูเป็นสิวเนี่ยหนูไปซื้อยานี่มานี่มาเขาก็ไปซื้อ
อืม
แต่ว่าคนคนแบบว่ารุ่นเก่าอ่ะเขาจะรู้สมุนไพรเยอะอย่างแม่อย่างเงี้ยจะรู้เรื่องสมุนไพรเยอะอย่างตัวนี้ตัวนี้มันช่วยอะไรบางทีไม่ต้องมีไอ้เนี่ยไม่ต้องมีเขียนมาหรอกว่ามันแก้อะไร
ค่ะ ใช่
อืม
แต่ว่าถ้าแม่ดูสมุนไพรแม่ก็จะรู้อ๋อไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องนี้ต้นเนี้ย
ใช่
อืม
เพราะว่าแม่แบบจะอยู่กับสมุนไพรเยอะอ่า
รู้มาแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอย่างเมืองนอกอะเขาก็ไม่รู้หรอกต้นอะไรตัวนี้
แต่หมอหมอปัจจุบันเนี่ยเขาจะมาให้เรากินสมุนไพรเพราะว่ามันน่ะ มันบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าต้องกินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
อืม
แต่แม่เคยครั้งหนึ่งนะ
อืม
แม่ไปเอาเอ่อมายาลาบเนี่ย
อืมใบยะลาบ
เอามาตาก แล้วก็เอามาคั่วพอหอมเอามาชงกิน โอ้ยมันแรงหนู
แก้อะไร
อืม
น้ำตาลลด
อืม
เออใช่
ใบยะลาบเนี่ยนะ
ใช่
มันมีขายเหรอแม่มันมีแต่ขึ้นตามทางไม่ใช่เหรอ
เหมาะ ก็นั่นน่ะทำเองเอามาล้างแล้วก็เอาล้างน้ำเกลือนะ
ล้างน้ำเกลือ
แล้วก็เอาผึ่งลมให้แห้ง เราก่อนเราจะเก็บเนี่ยเราไปคั่วในกระทะให้ให้พอหอม
หมายความว่าเก็บใบยะลาบมาไปล้างน้ำเกลือแล้วเอาไปตากให้แห้งแล้วหลังจากนั้นเราจะเก็บใส่ถุงให้คั่วให้แห้งก่อนแล้วค่อยเก็บใส่ถุง
อ่ะใช่แล้วไม่ต้องตากแดดตากลม
ตากลมเอาแล้วก็เอามาคั่วให้แห้ง
ให้ผึ่งใช่
อ๋อ
ตากแดดมันจะกรอบไปไง
มันมีผลข้างเคียงอะไรไหมตอนที่แม่กินที่แม่
ไม่กินแต่ว่าไม่มีมั้งไม่รู้นะ หนูก็ดูตามไอ้
อ่า
YouTube อะ
อ่า
อืม
เขาก็จะบอก หมอหมอหมอ
ถึงชอบไปดูร้านสมุนไพรมันมีเยอะ
หมอสมุนไพรเยอะใน YouTube อ่ะ
อืม
อ่าหนูชอบดูตามสมุนไพรอ่ะ
อืม
ไอ้เมื่อก่อนนี่หนูไปเอาต้นอะไรมานะ เมื่อก่อนมันเป็นคล้ายๆเหมือนงูสวัสด์นะแม่หนูไปลงทะเลใช่ไหมแล้วตรงเนี้ย
อืม
มันไปโดนแมงกะพรุน หนูก็ว่าหนูคันเหมือนแมงกะพรุนแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะใช่แมงกะพรุนเพราะว่ามันลามมันลามไปเรื่อยๆรัดรัดรัดไปเรื่อยๆจนจะถึงแขนจนจนรอบแขนแล้วแล้วหนูก็เลยไปหาหลวงพ่อสนอง
อ๋อ
หลวงพ่อสนองที่เอาวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีอ่ะท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นั่นไงก่อนที่ท่านจะเสีย หนูไปปฏิบัติธรรมที่นั่นไง
เอ๊ะครับ
ท่านบอกว่ามันเป็นงูสวัสด์
ทำอะไรกิน
Inshallah.
เตรียมพร้อม
ไปไป
แกบอกว่าเป็นงูสวัสด์
<laughs> ตอนนี้แม่ หลับ หลับสบาย
หลับได้
กินได้นอนหลับ มีลูกดูแลเมื่อก่อนนี่แม่แม่ต้องห่วงตัวแม่แม่ต้องหาเมนูว่าวันนี้แม่จะทำอะไรแล้วแม่ก็ต้องคิดว่าจะต้องซื้ออะไรบางทีน้องกายไปตลาดเช้านะ
อืม อืม อืมตอนนี้โตกันหมดแล้ว
มาสามมาหลายเดือนสุดท้ายที่ร้อนๆอ่ะแม่ก็ทำไม่ไหว
อืม
น้องน้องกลน้องพลก็เพิ่มเงินให้น้องกาย
อืม
<laughs> ซื้อกินเอง
อืม
อืม
ถ้าถามเมื่อไหร่ก็ข้าวผัด
อืม
แม่ก็ว่าอดทนเอาลูกเดี๋ยวป้ากับมาก็กลับมาละเอ้า
อืม
สงสารหลาน
อืมก็หน้าเหมือนกันนะ
ไม่มีใครทำให้กินแล้ว
<laughs>
อืม
ไม่รู้สองสามปี
เดี๋ยวนี้สบายเลยไม่ไม่กระดิกกันเลย <laughs> นอนกิน
ไปเอามา
โอเคไปปะเดี๋ยวเรา
จ้ะ
โอเคลูก
จะแวะหลายที่ไปแล้วแม่สวัสดี
ขอบคุณมากครับ
จ้าโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะแม่บอกมาเดี๋ยวจะไปซื้อมากิน
จ้า นี่อ่าแม่ก็มีเฟซมีอะไรก็ กดติดตามกันไว้อะ
ทักมา
เดี๋ยวดูถามพี่ออส
จ้า
เดี๋ยวดูถามพี่ออสแล้วเดี๋ยวหนู
โอเค
add มา
แล้วหนูบ้านหนูจังหวัดอะไรนะเนี่ย
หนูคนไหล
หลายประหลายจังหวัด
อ๋อ
เอาไงดีอะ
อยู่ที่
ไม่
หนูเกิด
พูดพูดถึงว่าถ้าอยู่ทาง ทางแม่กลองทางโซนโน้นอ่ะ
เขาอยู่ที่เบลเยียมแล้ว
ตอนนี้หนูหนูไปอยู่เบลเยียมแล้ว
เออ <laughs> เป็นคนมาเดียมไปละ
หนูหนูเกิดอุตรดิตถ์
อ่า
หนูไปโตพิโลก
อ๋อ
แล้วก็หนูหนู
เดี๋ยวเขาไปเยี่ยมละ
หนูไปอยู่พิโลกได้ประมาณสักสิบสิบปีสิบปีได้สิบขวบสิบขวบพ่อแม่หนูตาย
โอ้ยนี่เราก็เจอกันได้สิบปีแล้วนี่
หนูย้าย หนูย้ายขึ้นมาเชียงใหม่หนูพูด
โอ้ยไม่ถึงห้าปีหกปี
ก็ตอนใหม่ๆเขาพาพามาหาแม่นี่
ถึงตอนหนูไปอยู่
ฮะ
ใช่
มันห้าปีเหรอห้าปีหกปี
ประมาณห้าหกปีจ้ะ
เออ
ห้าหกปีแล้วหนูก็ย้ายขึ้นไปเชียงใหม่แล้วหนูก็ย้ายไปลพบุรีแล้วหนูก็เปลี่ยนบัตรประชาชนไปทุกที่เลย
เนี่ย ลูกสะใภ้ไอ้แขกแม่ยังไม่เคยถามมันว่าว่ามันอยู่ไหน แต่หนูถามเพราะว่า เราพูดกันเรื่องเหงือกปลาหมอ
ถ้าถ้าเอาจริงๆอะหนูอะเป็นคนพิโลกแต่ว่าบัตรประชาชนหนูเป็นคนเชียงใหม่
อืม แถวนั้นไม่มีมันจะต้องมีแถวแม่กลองนู่น
หนูไม่ได้คนไหน
ทำป่าชายเลน
จ้ะ
โอเคลูก
ไปไปไปแล้วแม่ สวัสดีค่ะ
Have a nice holiday.
ครับขอบคุณมากครับ
Have a good time. ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
ค่ะ แม่ดูแลตัวเองเด้อ
จ้า <laughs> เช่นกัน